สวัสดีครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านคลิปนี้เราจะมาดูยูคาครับผมเนาะสายพันธุ์ยูคาครับผมเนาะยูคาเนื้อเยื่อกับไม่เนื้อเยื่อมีอะไรบ้างครับผมเนาะแล้วที่เป็นที่นิยมครับผมเนาะนี่คือรูปแบบของยูคาเนื้อเยื่อครับผมยูคาเนื้อเยื่อครับผมนี่ก็ปลูกได้สามปีแล้วครับผมเนาะอ่าปลูกอยู่ที่ห้วยหนองคลองบึงตามธรรมชาติครับผมเนาะเกษตรชาวบ้านอ่าวิถีชาวบ้านเราก็มาดูในรูปแบบของอ่าบ้านไร่ปลายนาชาวนาทำยังไงบ้างครับผมมีที่ว่างเล็กๆน้อยๆอ่าปลูกพืชปลูกผักสวนครัวอ่าและปลูกผักสวนครัวแล้วก็ปลูกยูคาไว้ขายครับผมนี่เลยนี่คือสายพันธุ์ K เจ็ด ครับผมเนาะ K เจ็ด ครับผมเนาะ K เจ็ด จะมีลักษณะเป็นสีขาวครับผมสีเขียวๆขาวๆครับผมเนาะลำต้นครับผมเป็นเช อ่าเป็นเนื้อเนื้อเยื่อครับผมเนื้อเยื่ออ่านี่เลยครับผมเนื้อเยื่อ อ่าแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมเนาะมาดูนี่ครับผม มาดูนี่ครับอ่า นี่คือ ยูคาลิปตัสที่ ไม่ใช่เนื้อเยื่อครับผมเนาะไม่ใช่เนื้อเยื่ออ่านี่ก็ปลูก เหมือนกันครับผมเนาะปลูกเหมือนกัน อ่าระยะเวลาก็ เออ สามปีเหมือนกันครับผมเนาะสามปีแต่รูปแบบต้นใหญ่มากครับผมเนาะมันอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์และการเตรียมดินครับผมเนาะและพื้นที่ที่ปลูกครับผมเนาะนี่คือสายพันธุ์ธรรมดาครับผมเนาะธรรมดาไม่ใช่เนื้อเยื่อครับผมเนาะโอ้ต้นสูงครับผมเนาะ กิ่งก้านกิ่งก้านนี่สายพันธุ์ธรรมดากิ่งก้านจะเยอะครับผมเนาะเนื้อเยื่อจะไม่ค่อยมี กิ่งก้านเท่าไหร่อ่าต่อมาต่อไปเราจะไปดู ต่อไปเราจะไปดูเช หกสองครับผมเนาะเชหกสองนี้จะเป็น ในรูปแบบของ เออในรูปแบบของต้นสีแดงครับผมเนาะลักษณะของเขาจะเป็นต้นสีแดงครับผมนี่เลยมาดูตรงนี้ครับผมเนาะ เชหกสองครับผมเนาะต้นสีแดงครับผมนี่เลยอ่าไม่ค่อยมีกิ่งก้านเท่าไหร่ครับเจริญเติบโตได้ดีทุกสภาพพื้นที่อ่าทุกอ่าพื้นที่ทุกอ่า ทุกพื้นที่ทุกดินครับผมนี่เลยอ่าที่ห้วยหนองคลองบึงก็ได้ครับผมนี่เลยอันนี้ก็สามปีครับผมเนาะสามปีโอ้ต้นใหญ่ครับผมเนาะถ้านั่งร้านนี่ไม่ได้แล้วครับผมนี่นั่งร้านไม่ได้ก็จะเป็นในรูปของเอ่อแปรรูปอย่างเดียวครับผมนี่เลยแปรรูปอย่างเดียวกิ่งก้านสาขานี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผมนี่เลย โอ้โหสวยมากครับผมเนาะพันธุ์นี้สวยมากเป็นที่นิยมที่หนึ่งครับผมอันดับหนึ่งครับผมเนาะจะเข้าโรงงานก็ได้ครับผมเนาะสองเมตรตัดสองเมตรอ่านี่ก็ได้ครับผมนี่เลยสายพันธุ์ยูคาครับผมเชหกสองอ่าเป็นที่นิยมที่สุดเลยครับผมนี้เจริญเติบโตได้ดีทุกสภาพพื้นที่ผิวเป็นไม้ในเยื่อครับผมเนาะไม้ในเยื่ออ่าที่เกษตรกรครับผมเนาะระยะการปลูกมาดูเรามาดูระยะการปลูกครับผมเนาะนี่สามปีระยะการปลูกคือหนึ่งเมตรครับผมนี่เลยหนึ่งเมตร หนึ่งคูณหนึ่งครับผมนี่เลยหนึ่งคูณหนึ่งเมตรอ่าหนึ่งคูณห้าสิบเซนเออแปดสิบเซนครับคุณก็โอเคครับผมเนาะถ้าหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรก็โอเคนี่ก็ได้ระยะเวลาเออได้ระยะดีพอสมควรครับผมเนาะเวลาระยะเวลาก็สามปีครับผมเนาะอ่าผลผลิตก็อยู่ประมาณสัก ไร่ละเอ่อ ร้อยกว่าตันครับผมเนาะ ได้อยู่ครับผมร้อยถึงสองร้อยตันครับผมนี่เลย ถึงสองร้อยตันครับผมเนาะถ้าเยอะจริงก็ประมาณสักสามร้อยตันนี่เลยครับผมเนาะเยอะมากครับผมเนาะแต่กิ่งก้านฐานเนาะมันก็แล้วแต่ในรูปแบบของคนที่บำรุงดูแลรักษาแล้วก็เอ่อคนที่เอ่อ เข้าใจแล้วก็รักษาดีๆครับผมเตรียมสภาพดินแล้วมีปุ๋ยใส่แล้วก็มีน้ำมีอะไรให้ในรูปแบบของมะนาวแรงเนาะครับผมเนาะประมาณสักสองปีครับผมสองปีก็ได้เท่านี้แหละครับผมเนาะถ้าบำรุงดูแลรักษาดีๆสองปีก็ ต้นละประมาณสักห้าร้อยห้าร้อยเอ่อ ถึงไหมเนี่ยประมาณประมาณสักสามร้อยครับผมเนาะสามร้อยสามร้อยต้นนี้ประมาณสักสามร้อยกิโลต้นนี้ประมาณสักห้าร้อยกิโลครับผมเนาะก็โอ้ มันไม่ไม่ไม่เยอะ ครับผมต้นละ ไร่ละสิบยี่สิบตันแล้วมั้งผมครับผมนะคำนวณไม่เป็นครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมทางเลือกไม่มีทางรอดครับผมเออทางเลือกไม่มีทางเลือกครับผมเนาะก็เป็นเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมเนาะอ่ามีอะไรก็ปลูกครับผมรับ support จากรัฐบาลมาอย่างเดียวครับผมรับมาเล็กๆน้อยๆก็อ่าบ้านไร่ไปนาหัวนาก็ร้อย ร้อยต้นสองร้อยต้นครับผมแล้วก็พอปลูกไว้แช่ให้เป็นอ่าวิทยาทานเป็นอะไรให้ช่วย รัฐบาลส่งเสริมนิดๆหน่อยๆครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมฝากไว้ด้วยครับผมคอมเมนต์ถ้ามีอะไรไม่ดีหรือติเตียนหรือว่าชมก็เป็นในรูปของคอมเมนต์ครับผมนะเกษตรวิถีชาวบ้านครับบาบาตอตอลากไปแล้วครับผมเนาะสวัสดีครับ